สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณ มากันที่ราศีเลขสองราศีใช่ไหม ถ้าราศีไหนยังไม่ทำก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ อาจารย์ลืม เหลืออาจารย์คิดว่าเหลือสองราศีนั่นแหละ อ่ะ มาที่มีนค่ะ ราศีมีน หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ เรามาดูกัน อ่า ชีวิตการงานการเงิน King of Swords ค่ะ ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไง King King of Swords The Tower อะไรมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวไหม เช่นไปทะเลาะกับใครหรืออะไรมันพังถล่มทลาย เช่นความฝันงานการชีวิตที่วางแผน หรืออะไรก็ตามที่เราวางแผนไว้อะ สิ่งที่เราคาดหวังก็ได้ สิ่งที่เราคาดหวังไว้ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง อยู่ๆมันพังถล่มทลายลงมาหมดเลย King of Swords บอกว่าชีวิตช่วงนี้คุณต้องสู้นะจ๊ะ ชีวิตมีไว้เพื่อ เพื่อฝ่าฟันเพื่อดิ้นรน มีโอกาสของการย้ายงานย้ายบ้านย้ายแผนกย้ายที่อยู่อาศัย เป็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตครั้งสำคัญหรือครั้งใหญ่สำหรับตัวคุณเองนะคะ อามีน หนึ่งถึงสิบหกพฤศจิกา ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินไพ่ใบแรกเป็น King of Swords King ถือดาบ อืม King ผู้เข้มแข็ง King ผู้พร้อม พร้อมตัดสินใจ คุณจะต้องมีเรื่องบางอย่าง เรื่องอะไรก็แล้วแต่ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด เกี่ยวกับหน้าที่การงาน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณจะวิเคราะห์และดำเนินชีวิตอย่างไรนะคะ มีความบางคนนะ อาจจะมีปัญหาที่เข้ามาโดยที่แบบมันมันยากที่จะเกินแก้ไข หรือบางคนไปมีปัญหากับผู้มีอำนาจ คนที่มีอำนาจท่าทีที่แข็งกร้าวของคุณอาจจะทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมาหมด ฝันของคุณอาจจะพังทลายทุกอย่างมันล่มสลายลงไปก็ได้ ความรู้สึกของเรามันเป็นแบบนั้น หลายๆครั้งที่มันมันต้องแย่งชิง มันต้องต่อสู้กับอำนาจลึกลับ หรือว่าแย่งชิงหรือการต่อสู้กับอำนาจที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ชีวิตอยู่ในสถานการณ์ที่พลิกผันที่สุดนะคะ ควรระมัดระวัง อาจจะก่ออาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คิดต่างกับเรา เราคิดอย่างหนึ่งเขาคิดอย่างหนึ่งหรือมันเป็นความในใจอ่ะที่เราสั่งสมความไม่พอใจมานาน เราก็เลยระเบิดตุ้มลงมาลักษณะแบบนั้นได้นะมีนนะ อาจจะมีเรื่องหงุดหงิด แต่คุณก็ยังต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องปรับตัวโอนอ่อนผ่อนตามบ้างนะคะ ถ้าคุณไม่โอนอ่อนผ่อนตามชีวิตคุณอาจจะ พังไปอย่างไม่มีชิ้นดีเลยก็ได้ หรือว่ามันอาจจะเสียหายรุนแรงมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ระวังให้มากในเรื่องของการสูญเสียเงิน การสูญเสียของมีค่า หรือการที่ต้องจ่ายอะไรก็ตามในเงินก้อนใหญ่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ หรือว่าจ่ายเงินเพื่อรักษาหน้าตาก็ได้ เกี่ยวกับการหาบ้านก็ได้ การซ่อมแซม การย้ายบ้านที่อยู่อาศัยได้ทั้งนั้นเงินก้อนโตๆต้องเสีย คุณอาจจะต้องควบคุมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ ด้วยความเข้มแข็งค่ะ สำคัญเลยต้องใจเด็ด สำคัญเลยต้องเข้มแข็ง สำคัญเลยต้อง ต้องไปให้ได้ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ เขาเรียกว่า อุปสรรคที่เข้ามารอให้คุณตัดสินใจอยู่ค่ะ ว่าการที่คุณเจออุปสรรคแล้ว การที่คุณเจอปัญหาแล้ว คุณจะไปในทิศทางใด เอาชนะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปนัก บางคนอาจจะถูกลิดเครดิตก็ได้ บางคนมีปัญหาที่จะต้องล่าถอยออกมา ถอยออกมาเพื่ออะไร ถอยออกมาเพื่อตั้งหลัก ถอยออกมาเพื่อตั้งตัว แล้วค่อยลุกกลับเข้าไปใหม่ คำเตือนที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ เจอคนที่มีอำนาจเหนือกว่า เจอคู่ปรับ เจอคู่แข่งขันที่ยากต่อการที่จะจะไปได้ดี มันเหมือนเป็นการสู้รบรู้ยากที่จะรู้แพ้รู้ชนะ แต่ถ้าคุณถอยเพื่อลุกไปใหม่มีโอกาสชนะค่ะ อืม อย่าใช้ความแข็งกร้าวเด็ดขาด ถ้าทะเลาะกับใครหรือเจออะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ที่คุณจะต้อง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ยืดหยุ่นในอารมณ์นิดนึงค่ะ การที่เป็นต้นอ้อ ต้นอ้อเนี่ยเวลาลมมา ลมมาฝนมาแดดมาพายุมาเนี่ย ต้นอ้อลู่ลม มันจะลู่ไปตามลม มันจะไม่หักเด็ดขาด แต่ถ้าคุณเป็นอะไรที่แข็งเกินไป มันจะหัก มันจะหัก มันจะพัง เขาเรียกว่า มันจะต้องค่อยๆคิด ค่อยๆดูไปนะคะ ระวังสักนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ การงานมีการขยับขยายนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะตกงาน แต่บางคนอาจจะได้ขยายงานค่ะ บางคนอาจจะย้ายที่อยู่ ย้ายแผนก ย้าย ย้ายงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ เออ แต่มันอาจจะเป็นการปิดช่องทางเก่าๆ เพื่อเปิดช่องทางใหม่ๆ คุณต้องกลับมาเรียนรู้เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับตัวคุณเองนะคะ มันมีหนทาง ลองกลับมานั่งกับตัวเอง ถ้าเกิดปัญหาแล้ว ใช้สติค่ะ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาเด็ดขาด ใช้สติในการไต่ตรอง ทบทวน ข้อดี ข้อเสีย เพื่อที่จะได้แก้ไขกับปัญหานั้นๆได้นะคะ อืม King of Swords มันเป็นลักษณะของคนที่ต้องสู้อะ King of Swords กับ Knight of Swords เนี่ย แต่อย่าแก้ปัญหาหรือสู้กับปัญหาด้วยวิถีของความแรง เอาความสะใจเป็นหลัก นั่นแหละ ถ้าเป็นแบบนั้นนะมันจะพังได้เลยนะ นะคะ บางคนอาจจะต้องทำงาน บางคนมีเกณฑ์ของการโยกย้าย ซึ่งการย้ายดีไหมก็ดูดีนะ ก็ดูดีอะ บางคนได้เปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ บางคนย้ายไปที่ไปทำงานอื่น ซึ่งไม่ใช่งานที่คุณถนัด แต่ว่ามันจะไปได้ดีไหม ก็ดู ดูท่าแล้วก็น่าจะไปได้ดีได้นะคะ เออ แต่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังอะไม่รู้ว่าอะไรในใจของคุณที่มันพังลงมาหรือเกิดเรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะคะสมมติว่าคุณคาดการอะไรไว้และอยู่ๆเรื่องนี้มันไม่ได้หรือมันเกิดขึ้นแบบเออเราไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นลักษณะแบบนั้นนะคะโอเคไหมอ่ะ มาดูกันในเรื่องของการงานการงานของคุณบางคนได้ขยับขยายงานใหม่จริงๆนะแต่ว่าบางคนอาจจะอยากย้ายที่ทำงานหรือว่าอะไรอะย้ายเพื่อไปรับตำแหน่งหรือย้ายกลับไปอยู่ไปอยู่บ้านหรือย้ายไปเนี่ยมีการโยกอยากย้ายอะ ก็มีเกณฑ์ของการได้โยกย้ายแบบกระทันหันบางคนสมหวังแต่บางคนอาจจะไม่สมหวังค่ะ อ่ะมีนจ๋าในความรักโอ้โหความรักความรัก ความรักช่วงนี้พร้อมบวกนะบอกก่อนนะถ้าพูดไม่ถูกหูพูดไม่ถูกใจหรือความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามัน มันถึงคราวแล้วมันถึงเวลาและที่คุณรู้สึกว่ามันควรจะต้องปล่อยอ่ะคุณก็ต้องปล่อย มันควรจะต้องไปคุณก็จะไปคุณก็จะไม่ อาจจะไม่เกิดความลังเลอีกแล้วก็ได้นะคะไพ่ของการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แบบ ก็ค่อนข้างจะจะจะต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเขาเรียกว่าแบบนั้น นะคะเรื่องสำคัญของคุณเนี่ยในช่วงนี้อย่าอย่าแบบแรงอย่าแรงเลยแบบ ที่พยายามเน้นถึงอารมณ์เนี่ยเพราะว่าบางครั้งนะคะเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้ร้ายแรงมากมากนักแต่คุณเองเนี่ยแบบ อาจจะรู้สึกว่า อารมณ์มันพาไปอ่ะเออนะคะราชาแห่งดาบใบนี้มันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะต้องใช้เหตุผลในความคิดการตัดสินใจอย่างมีอย่างมีตรรกะมากกว่าการใช้อารมณ์ไพ่มันสื่อถึงลักษณะของการเป็นผู้นำอืมทางด้านความสัมพันธ์อาจจะมีท่าทีนิ่งเฉยเหมือนคิดมากแต่ไม่พูดก็ได้นะความรักของคุณนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาคุณอาจจะใช้เหตุผล มากกว่าใช้อารมณ์ในการสื่อสารพยายามเงียบ พยายามปล่อย คล้ายๆว่าเอาความเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวนั่นแหละเออคุณจะคิดอะไรได้อย่างเฉียบแหลมและก็ยุติธรรมอยู่เหมือนกันนะอืม สิ่งที่คุณจะต้องระวังมากๆเลยคือแบบเห็นแล้วมันมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ต้องคิดดีๆในเรื่องของบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่าทิศทางเราควรจะไปทางไหน ไพ่ของความรักหลายครั้งที่ไพ่ใบนี้ปรากฏนะคุณอาจจะพบคนที่แบบ คุณอาจจะเจอคนรักอะคนรักของคุณอะเขาค่อนข้างแรงกับคุณหรือว่าคุณเป็นคนแรงตรงไปตรงมาไม่หวานหรอกแต่หวานผ่าซาก แบบอาจจะแบบมีอารมณ์แรงๆสักหน่อยนะคะแต่มันอยู่ในโหมดของความจริงจังนะ จริงจังบางคนอาจจะอยู่ในอารมณ์คนคิดเยอะแต่พูดน้อยก็ได้แต่บางทีอารมณ์ความที่ไม่พูดเนี่ยมันเก็บสะสมมาเยอะเออลักษณะแบบนั้น ไพ่ใบนี้มันแสดงถึงความรัก เขาอาจจะถ้าถามว่า มันดีไหมเนี่ยต้องตัดสินใจดีๆต้องตัดสินใจดีๆอืมโอเคไหม ความรักในบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆไม่มีไม่มีสถานะเลยจนเรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะอยากอยู่ตรงนี้แล้วมันเหมือนกับความรักไม่ได้ถูกพัฒนาความรักไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเลยก็เลยทำให้คุณก็เลยทำให้คุณแบบเลยทำให้คุณแบบว่า ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบไม่เอาดีกว่านะคุณอาจจะอยากแบบอยากจะ อยากจะไปข้างหน้ามากแล้วอะ มันเหมือนกับถ้าสมมติคุณอยู่ในอารมณ์ของคนที่แบบว่าไม่ หาความชัดเจนไม่ได้อะ คุณก็แบบอาจจะอยากตัดแล้วอยากตัด อ่ะมากันที่คนโสดค่ะ คนโสดมาดูที่คนโสดกัน คนโสดโสดเป็นยังไงมีคนเข้ามาไหม ระวังนะคนโสดระวังการทะเลาะระวังอารมณ์ที่คิดมากเออคนโสด อืมคนโสดแต่มีคนมาชอบนะระวังคนมีเจ้าของมาชอบแล้วกัน <laughs> ทำไมต้องบอกระวังเพราะคนมีเจ้าของมันจะทำให้เราทุกข์ใจไงนึกออกใช่ปะ ในลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันจะเข้ามาเนี่ยก็โปรดระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ มีคนเข้ามาคุณเป็นคนมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นการมีเสน่ห์ของคุณมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ไม่โอเคก็ได้เสน่ห์ เออมันอาจจะมองถึง มันมองถึงเสน่ห์ที่มันไม่ควร ไม่ควรที่จะจะมีในอารมณ์นี้หรือเปล่า เออ นะจ๊ะโอเคไหม คือเหมือนกับว่ามีเสน่ห์กับคนที่แบบมีเจ้าของอะในอารมณ์เนี้ยคุณไม่อยากจะแบบ ไม่อยากได้คนแบบเนี้ยมันดูเบื่อดูเซ็งอะเหมือนคุณบางครั้งก็คุณทนมาเยอะอะ คนเข้ามาเยอะให้เลือกสรรดีๆแต่คุณไม่น่าจะเอาหรอกอาจารย์ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังมองถึงคนที่ มันมันมีไพ่ของการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงความสัมพันธ์ที่เราไม่แน่ใจคนที่เข้ามาเลยว่า เขาเข้ามาเพราะเพราะเขารักเราหรือเขาเข้ามาเพราะว่าเขาต้องการเงินหรือต้องการผลประโยชน์ในตัวเรากันแน่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรู้แล้วรู้ทั้งรู้นะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะอารมณ์ของความสัมพันธ์จะตัดใจก็ทุกข์นะ จะตัดใจก็ทุกข์จะเดินต่อก็ทุกข์เช่นเดียวกัน สถานะไม่มีค่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าก็ระวังในเรื่องของ การตัดสินใจ ถ้าคุณอยู่ในรักซ้อนนะคุณคาดหวังอะไรไว้ เขาขายฝันอะไรคุณไว้คุณระมัดระวังให้ดีไปกลับกันหลายครั้งหลายรอบแล้วนี่แต่ว่าระวังคืออะไร มันเหมือนกับคนที่อยู่ในรักซ้อนน่ะ มันเขาอาจจะไม่ได้รักเราด้วยความจริงใจนะ เขาอาจจะรักเราด้วยความ ในผลประโยชน์ไหม มันอาจจะต้องจบกันนะ เขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณรัก มันยากลำบากแล้วนะช่วงเนี้ยใช่ มีคนอยากจะเป็นโสดแล้วมีคนรักตัวเองเป็นแล้วเพราะว่านานแล้วที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่เลือกสักที เบื่อแล้ว ไม่แน่ใจ เขาเขาพยายามดูสถานการณ์ว่าถ้ามันไม่ดีจริงๆอ่ะเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะอืม เขาวางแผนอะไรเกี่ยวกับคุณเขาวางแผนลดสถานะเราหรือเปล่า เขาอาจจะลดสถานะเราก็ได้คือลดสถานะว่าให้เราเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรแต่จริงๆเขาอยากลดไหมเขาไม่ได้อยากลดค่ะ เขาอยากเป็นเพื่อนไอ้คำว่าอยากเป็นเพื่อนมันไม่อยู่จริงหรอกพูดไปเพื่อแก้เก้อเฉยหรือเปล่าคะ ถามว่าเขาอยากมีคุณนะแต่เขาอยากมีตัวเลือกใหม่ เออเขาอยากมีคนสองคนไว้ในมือเพราะฉะนั้นการลดสถานะของคุณหมายถึงไม่ได้ตัดรอนคุณออกไปจากชีวิต เขามองว่าก็มีเราเป็นเพื่อนกันถ้าเขาไปเจอคนดีคนใหม่ที่ดีกว่าเขาก็ไปแต่ถ้าไม่มีเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ คุณไปเจอคนฉลาดเขาแล้วนะจ๊ะ อ่ะขอไพ่แนะนำให้กับคุณหน่อย สิ่งที่ดีที่สุดครอบครัวค่ะความสุขครอบครัว เหนื่อยหน่อยคุณจะอยู่กับคนที่คุณรัก ไพ่ดีอยู่ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงสุขภาพหรือระวังในเรื่องของคนเจ้าชู้ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะจ๊ะเห็นไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ